กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมคนเดิมนะครับเรื่องที่เราซึ่งจะมาเล่นเกม One Night at Flumpty ภาค 3 นะครับ ภาคแรกกับภาค 2 ผมเคยอัดบนโทรศัพท์ ภาคนี้ขออัดบนคอมแล้วกันนะครับ โอเค โดยที่ วันนี้นะครับเราจะมาต่อดวลกับไอหัวไข่นะครับ โดยที่วิธีการเล่นก็เราก็แบบ simple simple เลยครับ ก็คือเราจะอยู่ในห้องแล้วเราก็จะแบบต้องคอยหลบผีนะครับ ต้องคอยถ่ายรูปผีอะไรพวกนี้นะครับ ที่ดูคร่าวๆมานะ โอเค เริ่มเกมกันเลยนะครับ อย่าเสียเวลากัน โอ้มีหัวอยู่เอ้ยไม่ใช่ มีหัวสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ โอเคมา ถ้าเกิดผมตาย เชี่ยหัวสี่เหลี่ยมอยู่ไหนวะ หัวสี่เหลี่ยมอยู่เกม2แป๊บนึงนะครับ เกม2หัวสี่เหลี่ยมก็ยังอยู่นะครับ เฮียหัวสี่เหลี่ยมทีโพสว่ะ มา วันนี้เล่นผ่านเล่นไม่เล่นผ่านไม่ผ่านก็ดูนะครับ หลักที่ผมต้องดูก็คือ cam 2กับ cam แม่งจะมาแล้วไอ้เหี้ย สี่เหลี่ยมจะมาแล้วนะครับ โอเค step ไอ้ก่อนสี่เหลี่ยมมันมามันต้องทำท่านี้ท่านี้ตลอดเลยท่าเหมือนเป็นแบบ บรรลักษณ์อะไรสักอย่างเนี่ยผมชอบท่านี้มากเลยของคุณสี่เหลี่ยม cam 3ไม่มีตัวอะไรเฮ้ย
Hello, motherfucker.
cam 3ยังไม่มีตัวอะไรนะครับ สี่เหลี่ยมจะกลับไป cam 1เลยนะถ้าเกิดเราไล่มันไปโอเคเราจะเก็บไปรวบรวมข้อมูลไปนะครับ ตัวตลกเหมือนน่าจะห้ามถ่ายรูปนะที่เคยดูมา โอเคแต่ตราบใดที่มันยังไม่มาพร้อมกันเราก็จะยัง ปลอดภัยอยู่ เชี่ยสี่เหลี่ยมที่โพสอยู่ ตามนี้ กูกลัว ตัวตลกห้ามถ่ายภาพนะถ้าเกิดดูจากแคม6อ่ะ เชี่ยแม่งจะมาพร้อมกันอีก ตลกกลับไปยัง กลับไปละ กูจะแข่งตาย เชี่ยตัวกล้องมายังวะ เชี่ยยังไม่มา ผมระแวงเอง ไอ้เหี้ยนกฮูกจะมาละ นกฮูกจะมาแล้วครับโอเคแม่งมาละ มาไง เฮ้ยกูรู้ เตาผิงไปยังโตเตาผิง ตลกยังอยู่ ตลกนะมึงอะ ผิงไปยังเพเตาผิงไปละแป๊บ ตลกไปละ โอเคให้เต็ม โอเคตัวนี้มันยังอยู่ในกล้อง มันจะมาอย่างวะเฉียใกล้มาละ แป๊บนึงนะมึงแป๊บนึงนะมึง สี่เหลี่ยมอยู่แคมป์นี้นะครับ เมื่อกี้ไอตัวหลายๆตาเราไปแล้วใช่ไหมเอ้ย ช่องแอร์ปั๊บนั่นแหละ สี่เหลี่ยม โอเคเซเว ไปได้แล้วมึงอะ แคมสองโอเคไม่ต้องกลัว ไอ้เหี้ยหลงยังไม่มาวะ หลกมึงอย่ามาพร้อมกันได้ไหม เสียงแม่ง ไปแล้วหนึ่ง ตัวกล้องยังไม่มาครับ แต่ที่รู้ก็คือไอ้เวนนี่ไม่ใกล้มาแล้ว เอาให้เต็มไปเลย เทียบโอเคแม่งใกล้มาละ เฉียดฉิว ไอ้หลก มันอยู่หน้าเอ้ยไอ้หลกอยู่นี่โอเคปั๊บไป เชี่ยเสียงแม่งมานี่แหละ พอดี โอ้ ตัวนี้อีกแล้วโคตรเกลียด ปั๊บนั่นแหละกูว่าแล้ว โอเคแม่งยังไม่มาเอาให้เต็ม ตัวตลกห้ามถ่ายภาพรู้ละรู้ละ ไอชิ้นนี้เล่นครั้งแรกนะเนี่ยเฮ้ย ที่แต่เหลือแค่กล้องเดียว เล่นครั้งแรกนะเนี่ย คนอะไรจะเก่งเบอร์นั้นแต่เหลือแคมแต่เหลือถ่ายที่แค่ครั้งเดียวต้องเก็บรักษาไว้ครับ ช่องแอร์จะไปละ ไป Yes ผ่าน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 ครับผ่านครับ พ่ออะเมื่อกี้ตัวไหลตามมาแต่ผมรอดเชี่ย โอ้ย6 โมงเช้ายังไม่นอนใน10 โมงเช้าโอเค It's my turn. โอ้ยแคมหก เพื่อนมึงตาย สมคำครับเพื่อนมึงตาย โอ้เราจะเจอไข่ใช่ไหมโอเคดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ one night แล้วหลาย night เลยล่ะ โอเคนะครับเราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น Flumpty Night ต่อแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มแชร์นะครับโอเคมาวันนี้ ผมก็ไปเลยครับบ๊ายบายพิว